TawanReview สวัสดีครับ ก็ไปดูคลิปของเอกสายหมุนนะครับ ที่เล่นฮอ jrforza ก็เลย แหม เอามาบินมั่งนะครับ ก็บินมานานแล้วครับ แล้วก็เลิกบินไปนานแล้วนะครับ บิน แบบ basic นะครับ ไม่ได้บินเก่ง ก็เลยเอากลับมาลองบินดูนะครับ jrforza ตัวนี้นะครับ ก็ผมซื้อมาจากของเอกสายหมุนนะครับ ให้เขาติดตั้งมาให้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ ช่างต้น นะครับ เอาไปจัดการแต่งหล่อมาให้นะครับ เดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นไอตัว คาร์บอนมั้งฮะ สีดำๆ อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่เป็น สีเขียวๆ ดูแปลกตาดี เท่ดีสวยดีด้วยนะครับ แล้วผมก็มาเปลี่ยนขาสกีเป็นสีเขียวให้มันเข้ากัน ตัว servo ยก pitch นะครับ เป็นของ KST รุ่น DS 215 MG แล้วก็ servo กันหางเดี๋ยวนะครับ เป็นของ ALZRC รุ่น DS 501 MG มอเตอร์เป็นของ JR Pro Pro เลยนะครับ ก็ตัวนี้เล่นแค่แบต3เซลล์เท่านั้นนะครับ ผมไม่เล่นแรง แค่ hop ธรรมดานี่เอง เอามาฝึกแก้เครียด แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้แบต3เซลล์ 2,200 มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมา hop เล่นๆกันนะครับ อันนี้แค่ hop เล่นๆนะครับ มาดูกันครับ วิธีการเปิดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ เราเปิดวิทยุขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ดีดปุ่ม Hold เลยนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม Hold ที่ตั้งเอาไว้ มันจะไม่ทำให้ใบพัดหมุนเวลาที่ฉุกเฉินปุ๊บเราก็ดีดตรงนี้นะครับ เอาละครับ มาดูตัวนี้ หลังจากเปิดวิทยุเสร็จเราก็เสียบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง มาดูนะครับ ตัวนี้ใช้กล่อง MISX นะครับ V3 รอให้มันเช็คจนไฟมันนิ่งนะครับพอไฟมันนิ่งเป็นสีฟ้าเสร็จ เบรกจะขยับกึ๊บกึ๊บทีหนึ่ง อันนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ฝึกตามท่าแรกที่เอกเขาสอนในคลิปเลยนะครับ ก็เป็นการฝึก หันหางเข้าหาตัวแล้วเราก็เลี้ยงให้มันนิ่งนะครับ พยายาม คุมความสูงแล้วก็ให้มันอยู่กับที่ให้ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นมาเป็นปีนะครับ มือสั่นอยู่ ก็รู้สึกเสียงมัน ดุดันน่ากลัวครับ เอาละครับก็ เราเอาเบาๆแค่นี้ก่อน มีความเสียวนะครับ ตอนลงเนี่ยก็ จะตัดคันเร่งก่อนแตะพื้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระแทกพื้นแล้วขาสกรีนจะหัก ตัดปุ๊บ เพราะว่าสมมุติถ้าเราตอนนี้ตัดโฮนะครับ คือถ้าเราดึงคันเร่งลงเลยเนี่ยฮอเนี่ยนะครับ จากลอยเนี่ย มันจะกระแทกลงพื้นเลยนะครับ ตอนเล่นใหม่ๆนี่ก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราลดคันเร่งตรงสติ๊กเนี่ยเราลงมาแค่ 50% ตรงนี้ไอตัว pitch เนี่ยที่มันเงยหรือคว่ำเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงกลางแล้วมันแปลว่าฮอมันใกล้ ไม่ลอยขึ้นแล้วก็ไม่ลดลงแล้วนะครับ มันจะอยู่กับที่อ้อมโทษครับ มันจะอยู่ที่ระดับนั้น ทีนี้ถ้าเราดึงลงปั๊บเนี่ย pitch เนี่ยมันจะพลิกทำให้ฮอมันลง เวลาเราบินขึ้น pitch มันเปิดขึ้นใช่ไหมเวลาลง pitch มันก็ก้มลง แล้วถ้าเกิดเราไปก้มลงตอนเราจอดเลยเนี่ย มันก็จะซัดกระแทกลงมาไม่ เพื่อนที่เล่นใหม่ๆครั้งแรกเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็คือเวลาที่เราบินขึ้นพอตกใจเราดึงลง พอดึงลงฮอกระแทกพื้น แล้วก็ พังเรียบร้อยงั้นวิธีการเนี่ยนะครับ เวลาเราลงเนี่ย ผมก็จะค่อยๆลงลงลง พอมันใกล้ๆถึงพื้นปุ๊บเนี่ย เราจะดีดปุ่มโฮ พอดีดปุ่มโฮเนี่ย มันก็จะชะลอลงนะครับ ทีนี้ มันก็ค่อยๆไหลลงมาเองอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูอีกรอบก็ได้นะครับ ตัวนี้มันไม่มี soft start นะครับ มันก็เลยบิดไปบิดมา ถ้าเป็น speed ของ Hobbywing เนี่ย จะมี soft start ตั้งได้ อันนี้ลอยขึ้น ให้มันนิ่งก่อนนะครับ เสียงมันดุดุ แล้วเราก็เอาหางหันหาตัว นะครับ เอาล่ะ เตรียมจะลงนะครับ เตรียมจะลงก็ให้มันนิ่ง นิ่งถึงจุดหนึ่งก่อน ตอนนี้แล้วก็ดีดปุ่มโฮ นะฮะ สมมติว่าเราลอยใกล้ๆพื้นเนี่ย แล้วก็ดีดปุ่มโฮ พอดีดปุ่มโฮปุ๊บเนี่ย ผลักไอ้ตัวนี้ขึ้นไปนิดนึงนะครับ มันจะเหมือนเราจะลอยขึ้น ฮอมันก็จะมีการประคองตัวแล้วก็ลอยลง อันนี้เห็นเขาเล่นกันเท่ดีนะครับ ก็เลยมาฝึก เอาละครับ พอนิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดีดโฮแล้วดันขึ้น ดีดโฮดันขึ้นเห็นไหม มันจะลอยตัวไปนิดนึง มันเท่ๆนะครับ <laughs> แต่กว่าจะได้ท่านี้ก็ตกไปหลายรอบ ลองไปเล่นกันดูนะครับ เพื่อนๆ สนุกดี ขอบคุณคลิปของเอกสายหมุนนะครับ ที่สอนเรื่องการ บินฝึกฮอปหันหางเข้าหาตัวนี้ฝึกตามคลิปเขาเหมือนกันนะครับ ไปแล้วครับ บินให้สนุก TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ